จั่วหนึ่งจั่วสองจั่วสามจั่วสี่
พี่เริ่มก่อนนะ
ใครเริ่มก่อนเริ่มก่อนเลย
พี่เริ่มก่อน นี่จ่าย3เอเลรูท จั่ว1ใบ จบกันครับ เริ่มเลยนะ ไม่มีอะไรเล่น
ขอ จั่ว เริ่มเซต ลงมา
อันนี้มีปั๊มคอให้ตัวเอง
ขอ1 เม็ด ตีเลย
ตีเข้าไลท์
จบแล้ว
จะเป็นยัง คอ จุ รีเฟรช ติดกองโคน จั่วหนึ่ง โอเมวาราชิปั๊มคอไม่ได้แล้วนะโอเมวาราชิมาละโซคอ แล้วก็ใช้นี้อีกทีหนึ่งอย่าเรียนรู้ จั่วหนึ่ง โอเมวาราชิยืนแล้วกัน จบแล้วครับทำอะไร อะไร จบแล้ว ตอนนี้ปั๊มคอไม่ได้นะ
ขอ เซต จั่วอะไร
ถ้าปั๊มคอต้องเสียไลท์อะ
ขอเสียไร
ใช่ปั๊มคอเสียไลท์ เพราะว่าวาราชิมันลงมาแล้ว ไม่รับ skill เลยตอนนี้ถมตีอย่างเดียว แต่ว่าถ้าน้องเสีย life โดย skill โอเมวาราชิน้องเปิด burst ไม่ได้ถ้าเกิดว่า โดนแบบคล้ายๆว่า เสีย life ใน skill วาราชิตี 2,000เองตีไม่เยอะใช่ตีไม่เยอะ
อ๋อ 2,000
ตีแห่ตีก็แตกแล้วตัวเนี้ย
งั้นก็ เดี๋ยวดูแบบตี แบบหนึ่ง โอเค ได้
ใจ3 7 4ลงมา
ออกมา
ปั๊มคอ
พร้อม คอ เท่าไหร่
แต่ก็ต้องปั๊มคออยู่ดีตัวนั้นบังคับ ไม่มีความสามารถไหมไม่มีอะ
อันนี้คุมดาว ไม่มีคุมดาว
ไม่มีคำว่าสามารถต้องเสีย life อยู่ดีเพราะต้องปั๊มคอ
เสียไรเมื่อเสียไรนี่
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้
ก็คืออันนี้ โดย skill เมลชีเปิด burst ไม่ได้
โอ้เปิดไม่ได้
ใช่จะเปิด burst ได้ก็ต่อเมื่อน้องเสีย life ปกติน้องจะเปิด burst ได้ ตีต่อไหม ตีไหม
เดี๋ยวดูอ่ะ ตีเลย
ตีเท่าไหร่ 4,000
ตี
4,000 โอ้โห ชัวร์ๆดีกว่าช่างมันอ่ะเคลียร์บอร์ดดีกว่า
คิดว่าอะไร
ใช่เคลียร์บอร์ดวันชีแตก นี่ใช่ แตกหมดเลย เราจะเริ่มถูกตีแล้ว
เจอ
นะครับ ไปเลยจบสัญญา
จบแล้ว
คอจั่ว รีเฟรช พี่ขอลงอามาตี้ คิวอามาตี้โม่3 1 2 3เอาวาราชิขึ้นมือ แล้วก็ลงวาราชิต่อ เนี่ยสเต็ป โชว์อะไรโชว์ลำ
โอ้โหลำ
ลงอามาตี้ทีหนึ่ง
จบเลย
โม่3นำการ์ดสีสปิริตสีม่วงขึ้นมือ พี่ขอนำคือตัวนี้ แป๊บหนึ่งนะขอดู นำ มูเซล่าขึ้นมือ โอเควาราชิตีไม่ได้เอาตัวนี้ตีครับ
ดีไหม
เสียร้ายเอาเปิดเลยได้ปกติเปิดเลย
เบิดเลย
นี่ จำนวนหนึ่งตัวจำนวนด้วยตัวนี้ตัวเดียวจำนวนนะ
จำเลย
วาราชิไม่รับ skill
เป็นปัญญา
จบไปแล้วครับ ตัวนี้มี skill ที่ว่าตีปุ๊บถ้าน้องลงสามารถลงมนุษย์แมลงเพื่อฟื้นสภาพตัวนี้
ตัว
ลงมนุษย์แมลงเพื่อฟื้นสภาพตัวนั้นก็จบเลย
แฟกที่กัน
เด็กลองดูก็ได้
ไอ้สองเกมมาดิ
ในบนมือผม ไม่น่าแพ้นะฮะ <laughs> โอเคนะครับ
โอ้ดีเลย
สามัญเต็มมือเลยนะ แพ้อีกก็ ไม่น่าจะแพ้ เพราะว่าใช้อามาตี้ฟาร์มสามัญขึ้นมือ
ไป อยากรู้ว่าจะเอาไง
อะไร ตีโดดฟรีนะมนุษย์แมลงอะมีปะ ถ้าโดดแคนเซิร์มาแคนเซิร์ก็เบฟได้แคนเซิร์ก็โดดเบฟอีกทีหนึ่ง
ไป จุดดี
ใช้ skill อาร์เดีย
แปดเลย
สามารถโดด
นี่
จำนวนไม่ได้ตัวเนี้ย
เอาอึดไป
โดดดิมีตัวไหมมี
โดดเลยมา
โดด ที่มันสามารถถอดคอได้ใช่
ตัวคอเลย
อันนี้ลุก
ลุกไป
ตี2เจม
สองเกมไป ตีดาว
ตีต่อ พี่ไม่เสียร้ายนะ1 2
จะเด้งตอนไหน
3 4ไม่เสียร้ายเทิร์นนี้ แป๊บนึงนะ ขอเด้ง ตัว เมื่อกี้ใช้ไดมอนด์วอลไป ขอเด้ง ตัวไอตัวที่ตีมานี่แหละ
อ่ะเด้งอ่ะ
เด้งตัวที่ตีมา
เด้งไปแล้ว
แล้วก็ จบอ่ะเด็กเอาไงต่ออ่ะ
จบเลยละ
ยังไงก็ไม่เสียรายละ พอจั่ว รีเฟรช ลงมา ผม3จ่าย ใจ1เม็ด แล้วก็ เอ๊ะทำไมไม่ได้ ยกเลยดีกว่า
เอายกเลย
4 เม็ดยกอ่ะยกเลย ยกตัวนั้น
โอ้ยยังไง
เพราะยังไงก็ถอดคอไม่ได้ยกเลยดีกว่า ปิดเกมเลยดีกว่าไหมปิดเกมเลยเอาตีครับ
ปีก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ ตีอ่ะแฟน
ใช่ อ่ะจำนอนตัวนี้
นอนตอนนี้
ตี2เจม
สังเกตไป
จบเพลินครับ
พอเซต จั่ว งั้นก็น่าจะจบแล้วล่ะ
อันนี้อ่ะ จบจริงอ่ะ
3 4 5 6 7 8ตรงนะ8มันจบแล้วล่ะ
อันนี้อ่ะมา
ก็มาดูนะ
ตีนี่
ตีเลย โดด
ได้แต่มันวอลอ่ะอ่ะดิอ่ะโดดก่อนโดดก่อน โดด แล้วก็ลุก ตัวนั้นลุก ไดมอนวอลครับ
เอ้ย
เทอร์นี้พี่จะเสียอะไรแค่หนึ่ง
หนึ่งเม็ด
เสียอะไรแค่1เม็ด ยกตัวนี้ ไปไหนยกตัวที่ตีมานะยก
แล้วมันบอก
ใช่
แต่เข้าไลน์
ไม่เข้าไลท์ก็ยกไงตีได้ไงยก
ก็ จบเธอละ
แป๊บหนึ่งคอจั่ว รีเฟรช ลงมานี่
จบ
ลงนี่
ลง
โม่3ดอทฟรี ใช้โมเซล่า
จะเสร็จหรือยังอ่ะ
แป๊บหนึ่ง3 นาทีเสร็จแล้ว
ไปหมดเลย
ใจ 3ทำลาย
ไวหน่อยลูกร้องไห้แล้ว
ปิดเกมแล้วนะจบเกมแล้วโม่3
จบแล้ว
ใจ1โดดโมเซล่า
จบแล้วล่ะ
จบแล้วตีครับ8ควิกมีไหม เสียอะไรแพ้